เนี่ยอาจจะมีโรบินอยู่ด้วยก็ได้นะ ว่าเราจะทำยังไงกันดีอะต้องคิดให้ดีก่อนนะ
แต่ว่าพอมาลองคิดดูแล้วก็ต้องถือว่าโชคดีอยู่เหมือนกันแหละนะ ถ้าลูฟี่บุกเข้าไปในถิ่นของศัตรู คิดหรือว่าจะวนไปด้านหลังหรือด้านข้างน่ะ
ไม่มีทางอะ
ไม่มีทางไม่มีทาง
ตอนนี้ก็คงกำลังกระโดดหรือวิ่งบุกเข้าไปทางด้านหน้า วิ่งวนหาทางเข้าคฤหาสน์โดยไม่รู้ว่าจะไปทางไหนดี แล้วก็ถูกพวกช่างไล่ตาม ไม่คิดแบบนั้นบ้างเลยเหรอ
อ่าแบบนั้นเลย
ใช่เลยใช่เลย
ใช่ไหมล่ะ ในสายตาของพวกช่างแล้ว ลูฟี่น่ะเป็นตัวเอกของกลุ่มคนร้ายด้วย ถ้าตัวเอกบุกเข้ามา ทุกคนก็ต้องพุ่งความสนใจไปทางนั้นแน่นอนเลย สรุปก็คือตอนนี้ยามที่เฝ้าอยู่ตรงประตูหน้าต้องลดลงอย่างแน่นอน ดังนั้นพวกเราก็ฉวยโอกาสเนี้ยแอบปะปนเข้าไปในกลุ่มช่างที่กำลังปั่นป่วนกันเลย
อย่างนี้นี่เอง ลูฟี่เลยทำให้ตอนนี้เป็นโอกาสดีในการบุกเข้าไปสินะ
เข้าใจแล้วล่ะถ้าอย่างนั้นบุกตะลุยเลยก็คงจะได้ละสินะ
ตรงรั้วนั้นน่ะถ้าจะข้ามไปได้นะ ไปกันเลย พร้อมนะ
เอาละเข้าไปกันเลย
ตามลูฟี่ไป เย้ย
เฮ้ยโอ้ย
โอ้ย
เรียบเลย
โอ้
<laughs> รออยู่พอดีเลยครับพี่
นี่เลย เออ
<laughs> ยินดีต้อนรับ
มันลดลงตรงไหนเนี่ย
โอ้ มันลดลงตรงไหนกันเนี่ย
โถ่ยออกไปไม่ได้ อุตส่าห์ตั้งใจพุ่งเข้าไปในคฤหาสน์เต็มที่เลยนะเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยจะโอ้ตายจะจะจะติดอยู่แบบนี้ขยับไม่ได้เลยละอึบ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 โอ้มันจะจะจังขยับยังไงก็ไม่ยอมออกเลยเฮ้ยอึบมันทำไมไปแล้วก็รอเดี๋ยวนะโรบิน